เอ่อ ในกรณีเออสองศูนย์หก ในกรณีหนี้อันเกิดแต่มูลละเมิด ลูกหนี้ได้ชื่อว่าผิดนัดตั้งแต่ ตั้งแต่ทำละเมิด สองศูนย์เจ็ด ถ้าลูกหนี้ได้ขอปฏิบัติการชำระหนี้ และเจ้าหนี้ได้ไม่ไม่รับชำระหนี้นั้นโดยปราศจากมูลอันจะอ้างอันจะอ้างด้วยกฎหมาย ได้ได้ไซร้ท่านว่าเจ้าหนี้จะตกเป็นผู้ผิดนัด หนึ่งเอ้ยสองศูนย์แปดการการชำระหนี้จะให้สำเร็จผลเป็นอย่างใด ลูกหนี้ต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้นั้นเป็น อย่างนั้นโดยตรง แต่ถ้าเจ้าหนี้ได้แสดงให้แสดงแก่ลูกหนี้ว่าจะไม่รับชำระหนี้นั้นก็ ไม่รับชำระหนี้ก็ดี หรือเพื่อที่จะชำระหนี้ จำเป็นที่เจ้าหนี้ต้องกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ดี ลูกหนี้จะบอกกล่าวแก่เจ้าหนี้ว่าได้เตรียมการชำระหนี้ไว้พร้อมแล้ว ให้เจ้าหนี้รับ ชำระหนี้นั้นเท่ากับนับว่าเป็นการ เพียงพอแล้วในการชำระหนี้ ท่านว่าคำบอกกล่าวของลูกหนี้นั้นก็เสมอคำขอปฏิบัติการชำระหนี้สองศูนย์เก้าถ้าได้กำหนดเวลาไว้เป็นที่แน่นอนเป็นแน่เป็นที่แน่นอน เพื่อให้เจ้าหนี้กระทำการอันใดอันหนึ่ง ท่านว่าจะขอปฏิบัติการชำระหนี้นั้นจะต้องทำก็ต่อเมื่อเจ้าหนี้ทำการอัน ภายในเวลาที่กำหนด สองหนึ่งศูนย์ถ้าลูกหนี้จะ ต้องชำระหนี้ส่วนของตนต่อเมื่อเจ้าหนี้ชำระตอบแทนชำระหนี้ตอบแทน แม้ว่าเจ้าหนี้จะได้เตรียมพร้อมที่จะชำระหนี้ตามที่ลูกหนี้ขอปฏิบัติแล้วก็ตาม หากไม่เสนอที่จะทำการชำระหนี้ตอบแทนที่จะพึงต้องทำเจ้าหนี้ต้องเป็นอันว่าผิดนัด สองหนึ่งหนึ่ง ลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้แล้วก็ดี หรือในเวลาที่กำหนดให้ลูกให้เจ้าหนี้กระทำการอันใดอันหนึ่งก่อน ตามบทบัญญัติมาตราสองศูนย์เก้า ถ้าลูกหนี้มิได้อยู่ในฐานะที่จะชำระหนี้ได้ ท่านว่าเจ้าหนี้ยังไม่ถือว่าผิดนัด ยังไม่ผิดนัดนั่นแหละสองหนึ่งศูนย์ถ้ามิได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ก็ดี หรือ เออ หรืออ๋อหรือ ลูกหนี้มีสิทธิ์ ที่จะชำระหนี้ก่อนเวลาก็ดี การที่เจ้าหนี้มีเหตุขัดข้องชั่วคราวไม่อาจชำระหนี้ได้ ที่เขาขอปฏิบัติแก่ตน หาเจ้าหนี้ตก เอ่อเป็นตนนั้นได้ หาทำให้เจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดไม่ เว้นแต่ลูกหนี้จะได้บอกกล่าวการชำระหนี้ในล่วงหน้าเวลาเป็นอันสมควร